ผจญภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ หรือโมอาน่า เปิดภาพยนตร์เพลงแอนิเมชั่นสามมิติ แนวแฟนตาซีคอมเมดี้และผจญภัย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อำนวยการสร้างโดย วอลต์ดิสนีย์แอนิเมชั่นสตูดิโอ จัดจำหน่ายโดย วอลต์ดิสนีย์พิคเจอร์ กำกับโดย รอน เคลเมน และจอห์น มัสเคอร์ ช่วยกำกับโดยดอน ฮอลล์ และคริส วิลเลียม
โมอาน่า ลูกสาวของทายาทของหัวหน้าเกาะเล็ก ๆ ที่มีชื่อว่า โมทูนุย ในแถบโพลินีเซีย เธอได้รับการคัดเลือกจากท้องทะเลให้เป็นผู้ที่นำหัวใจไปคืน แต่พ่อของเธอ ทุอิ มาหาเธอ เขายืนยันว่าเกาะนี้มีทุกอย่างที่ชาวบ้านต้องการ แต่หลายปีต่อมา ปลาเริ่มขาดแคลน และพืชผักของเกาะก็เริ่มแห้งแล้ง โมอาน่าเสนอให้ไปไกลกว่าแนวปะการังเพื่อหาปลามากขึ้น ทูอิปฏิเสธคำขอของเธอ เนื่องจากการแล่นเรือผ่านแนวปะการังเป็นสิ่งต้องห้าม ทารา คุณย่าของโมอาน่า ได้พาโมอาน่าไปยังถ้ำลับที่อยู่หลังน้ำตก ซึ่งเธอได้พบเรือภายใน และพบว่าบรรพบุรุษของเธอ คือนักแล่นเรือ เป็นนักเดินทางและค้นพบเกาะใหม่ทั่วโลก ทาราอธิบายว่าพวกเขาหยุดการเดินทางเพราะเมาอิขโมยหัวใจของเทฟิติ ทำให้สัตว์ประหลาดปรากฏตัวในมหาสมุทร จากนั้นทารากล่าวว่าความมืดของเทคาได้ลุกลามจากเกาะหนึ่งไปสู่อีกเกาะหนึ่ง และค่อยๆ พรากชีวิตไปทีละช้าๆ ทาราได้ให้หัวใจแห่งเทฟิติแก่โมอาน่า ต่อมาทาราป่วยหนัก และลมหายใจสุดท้ายของเธอได้บอกโมอาน่าให้ออกเรือศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำนั้นเพื่อตามหาเมาอิ ทาราได้เกิดใหม่เป็นกระเบนราหูและติดตามเธอไปด้วย หลังจากคลื่นไต้ฝุ่นพลิกเรือของเธอและซัดเธอจนหมดสติ เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นบนเกาะที่เมาอิอาศัยอยู่ แต่เขาขังโมอาน่าไว้ในถ้ำและใช้เรือของโมอาน่าเพื่อออกตามหาตะขอตกปลาวิเศษของเขา แต่โมอาน่าหนีออกมาได้ ตามเมาอิไป โมอาน่าพยายามโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจไปกับเธอ แต่เมาอิปฏิเสธ เพราะกลัวว่าพลังของหัวใจแห่งเทฟิติจะดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจ โจรสลัดมะพร้าวที่มีชื่อว่ากากาโมราล้อมรอบเรือและขโมยหัวใจไป แต่เมาอิและโมอาน่า ก็สามารถนำกลับคืนมาได้ เมาอิตกลงจะช่วยคืนหัวใจแห่งเทฟิติให้หลังจากที่เขาได้ตะขอตกปลาวิเศษคืน ซึ่งซ่อนอยู่ในลาโลไท ดินแดนลึกลับที่มีแต่สัตว์ประหลาด พวกเขาได้มันมาโดยการหลอกลวงทามาทอ ภูมะพร้าวยักษ์ เมาอิสอนโมอาน่าเกี่ยวกับวิธีการแล่นเรือและนำทางที่ถูกต้อง เมื่อมาถึงเทฟิติและพยายามเข้าไปยังเกาะที่เทฟิติอาศัยอยู่ แต่ถูกเมคาโจมตีอย่างรุนแรงและถูกซัดออกมาจากเทฟิติ ตะขอตกปลาวิเศษของเมาอิเสียหาย เขาไม่ต้องการจะเข้าไปอีกและทิ้งโมอาน่าไป ด้วยการวิตกกังวล โมอาน่าขอร้องให้ท้องทะเลนำหัวใจของเทฟิติไปและเลือกคนอื่นเพื่อส่งกลับไปยังเทฟิติ วิญญาณของทาลามาหาเธอและให้กำลังใจแก่โมอาน่าเพื่อหาการเรียกตัวตนที่แท้จริงของเธอ แรงบันดาลใจนั้นทำให้โมอาน่านำหัวใจแห่งเทฟิติกลับคืนมาและกลับไปยังเทฟิติเพียงคนเดียว เมาอิได้เปลี่ยนใจกลับมารบกวนเทคา ปีศาจลาวา และตะขอของเขาให้เทคาเข้าหาเธอ เธอร้องเพลงเพื่อช่วยให้เทคาจำได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ซึ่งช่วยให้โมอาน่าสามารถฟื้นฟูจิตใจของเธอได้ เทฟิติเสกเรือแคนใหม่ให้แก่โมอาน่าและตะขอตกปลาวิเศษอันใหม่ให้แก่มาอิ ก่อนที่จะกลับไปเป็นรูปร่างเกาะเทฟิติเหมือนก่อน โมอาน่าได้อำลามาอิและกลับไปยังเกาะของเธอที่กำลังฟื้นฟูพร้อมกับเฮเฮ ต่อมาชาวบ้านและโมอาน่าซึ่งกลายเป็นหัวหน้าคนใหม่ของพวกเขา เริ่มเดินทางท่องเที่ยวและแล่นเรือไปตามเกาะต่างๆ ตามที่เมาอิและทาลาได้มาร่วมกันในร่างเหยี่ยวยักษ์และร่างของปลากระเบนราหู
โครงเรื่องของโมอาน่านะคะ สิ่งที่เด่นชัดมากสำหรับโมอาน่าคือเรื่องการนำเสนอเรื่องราวของหน้าที่และความรับผิดชอบ จะเห็นได้ว่าตัวละครโมอาน่าแม้จะมีลักษณะเป็นเจ้าหญิง เป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่า แต่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่ได้เป็นเด็กสาวที่เอาแต่เล่นสนุกไปวันๆ เธอพยายามเรียนรู้ซึมซับหน้าที่ของผู้เป็นพ่อ ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่า ว่าจะต้องทำสิ่งใดบ้าง เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเมื่อพ่อของเธอก้าวลงจากตำแหน่งแล้ว ตัวเธอนั้นจะสามารถทำหน้าที่แทนพ่อของตัวเองได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ถึงอย่างนั้นก็ตามบุคลิกขี้สงสัยและความอยากรู้อยากเห็นของโมอาน่าทำให้เธอมองวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ว่าถ้าหากในแนวปะการังไม่มีอาหารแล้วทำไมเราจึงไม่ออกไปหา อาหารที่นอกเขตแนวปะการัง หรือกระทั่งเดินทางไปแสวงหาดินแดนใหม่เพื่อความอยู่รอด การเดินทางเพื่อนำหัวใจของเทฟิติไปคืน หรือการตามหาเมาอินั้น ไม่ได้เป็นแค่การกระทำที่ตัวเธอนั้นทำเพื่อตัวเอง แต่โมอาน่ามองว่าถ้าหากภารกิจครั้งนี้สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นั่นหมายความว่าเทฟิติจะคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้ และสามารถช่วยเหลือเผ่าโมทูนุยของเธอให้รอดปลอดภัยและกลับมาสงบสุขได้ดังเดิม โมอาน่าอาจจะไม่ใช่แอนิเมชันที่เดินเรื่องตามขนบพล็อตเรื่องแบบเจ้าหญิงเสียทีเดียว อันที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องราวการผจญภัยมากกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วตัวละครโมอาน่าไม่ได้มีลักษณะของผู้หญิงที่เติมเต็มชีวิตของตัวเองด้วยการตามหาความรักจากชายหนุ่ม แต่ความรักของเธอนั้นคือการทำหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าเผ่าได้อย่างเต็มที่ และทำให้เผ่าของเธอกลับมาสงบสุข
สีและฉากในเรื่องก็จะเป็นโทนสีเขียวและสีฟ้า สีเด่นๆก็คือในฉากก็จะมีฉากที่เล่าประวัติความเป็นมาของเทพเทฟิตินะครับ จากที่คุณย่าเล่า ฉากนี้ก็จะมีสีเด่นคือสีเขียวและสีฟ้าครับ ซึ่งสีเขียวสื่อถึงความเป็นธรรมชาติและความปลอดภัยที่เทพเทฟิติมอบให้กับมนุษย์ สีฟ้าสื่อถึงความเงียบสงบของทะเลและความสดใสของทะเลครับ
ตัวละครนะคะ โมอาน่าซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง เด็กสาวผู้ทลายวงจรร้าวรานจากการเดินทางหาตัวเอง มหาสมุทรเลือกหลาน คือคำที่ย่าของโมอาน่าพูดกับโมอาน่า เด็กสาววัย สิบหก ปี ที่ฝันอยากจะเป็นเจ้าแห่งการสำรวจเส้นทาง ซึ่งอาศัยอยู่กับพ่อแม่และย่าที่อยู่ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานเทพเจ้าต่างๆ จนเป็นแรงบันดาลใจบ่มเพาะให้ตัวของโมอาน่าอยากออกเดินทางเพื่อไปเชื่อมโยงเรื่องเล่าตำนานต่างๆ สำหรับชื่อโมอาน่านั้นแปลว่ามหาสมุทร ซึ่งมาจากภาษาโปลินีเซีย ที่ชนเผ่าเมารีและแถวฮาวายใช้กัน วัวหมูน้อยตัวนี้คือสัตว์เลี้ยงผู้ภักดีของโมอาน่า นิสัยและสมองของมันคล้ายกับลูกสุนัขเชื่องๆตัวหนึ่ง เฮเฮ เจ้าไก่ร่วมเดินทางของโมอาน่าและเมาอิ ที่มันกระโดดขึ้นเรือของโมอาน่าแบบไม่ได้ตั้งใจ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ช่างพูดปราดเปรียวแต่มีอารมณ์ที่อ่อนไหว เมาอิ มนุษย์ที่ถูกมนุษย์ด้วยกันทำร้ายและขวนขวายคุณค่าจากเสียงชื่นชมของผู้อื่น มนุษย์วีรบุรุษครึ่งคนครึ่งเทพที่ถูกพ่อแม่โยนทิ้งทะเลตั้งแต่เด็ก มหาสมุทรช่วยเขาไว้และเทพก็ได้ประทานตะขอวิเศษให้กับเขา เมาอิใช้ตะขอทำลายทุกอย่างที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ เพียงเพราะต้องการแสดงออกว่ามั่นอกมั่นใจ ซึ่งเป็นเพียงเกราะหนาที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเยียวยาหัวใจของตัวเอง และเป็นผู้ร่วมเดินทางไปพร้อมกับโมอาน่า มีความสามารถในการแปลงร่างได้ และมีอาวุธคู่ใจคือตะขอคล้ายเบ็ดตกปลาที่มีเวทมนต์อยู่ส่วนปลาย ร่างกายของเขาประกอบด้วยรอยสักต่างๆ สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งเป็นภาพสองมิติของเมาอิที่ทำหน้าที่เป็นตัวเตือนสติของมนุษย์ครึ่งเทพผู้นี้ ให้แน่ใจว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง และยังชื่นชอบกับการแสดงความสามารถเก่งกาจของตัวเอง ทูอิซึ่งเป็นพ่อของโมอาน่า ชายผู้หวาดกลัวในการเปลี่ยนแปลง และยังเป็นผู้นำแห่งเกาะโมทูนุย เขาต้องการให้ลูกสาวขึ้นเป็นผู้นำคนต่อไป และไม่สนับสนุนให้โมอาน่าออกผจญภัยในท้องทะเล เพราะมีกฎห้ามล่องเรือออกไปนอกแนวเขตปะการัง ซึ่งเป็นกฎที่พ่อของโมอาน่ายึดถืออย่างเคร่งครัด และชาวโมทูนุยทุกคนก็ปฏิบัติตาม มีเพียงสองคนที่คัดค้านเรื่องนี้ก็คือโมอาน่าและย่าทาร่า ซึ่งคือลูกสาวและแม่ของเขานั่นเอง ซีน่าแม่ของโมอาน่า เป็นแม่ที่คอยสนับสนุนลูกสาว มีบุคลิกขี้เล่นเฉียบขาด และมีความตั้งใจแน่วแน่ในเวลาเดียวกัน และสุดท้ายคือคุณย่าทาร่าที่เป็นหญิงบ้าแห่งเกาะโมทูนุย ย่าทาร่ามีอายุยืนยาวและอยู่นานพอที่จะรู้ว่าแท้จริงแล้วชาวโมทูนุยไม่ได้มีกฎเรื่องการห้ามออกเดินเรือ แต่จริงๆแล้วบรรพบุรุษของพวกเขาคือนักเดินเรือผู้ออกสำรวจเส้นทางและเกาะต่างๆ แต่สิ่งนั้นได้ถูกพรากไปตอนที่เพคาออกอาละวาดและทำลายเรือจนชาวโมทูนุยกลัวและไม่กล้าออกไปนอกทะเลอีก เรื่องราวเหล่านี้ถูกลบเลือนไปจากความทรงจำของชาวเกาะรุ่นหลังๆ มีเพียงหญิงชราคนเดียวที่ยังจำได้ แต่กลับกลายเป็นหญิงบ้าของเกาะของคนอื่นๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นทั้งคุณย่าและเพื่อนสนิท และผู้ให้การสนับสนุนของโมอาน่า เธอรู้สึกว่าหลานสาวของเธอนั้นมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับมหาสมุทรอย่างเช่นเดียวกันกับเธอ
ปมของตัวละคร ปมในใจของชายผู้แข็งแกร่ง หากทราบกันดีว่า หากเมื่อพูดถึงเมาอิ ซึ่งเป็นตัวละครที่ถูกถ่ายทอดให้มีรูปร่างใหญ่และมีพละกำลังกายที่แข็งแรงเหนือสิ่งอื่นใด แต่ใครจะไปรู้ปมในใจอันน่าเศร้าของเขาที่มีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด และเราเองได้ตัดสินตัวเขาไปแล้วหรือยัง นับได้ว่าเป็นบทเรียนไม่น้อยที่ถูกถ่ายทอดกันมาให้เห็นว่าคนคนหนึ่งภายในและภายนอกของเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รวมไปถึงการกระทำของเขาแม้จะเป็นสิ่งที่ผิดพลาด แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ไข อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขมันหรือว่าจะปล่อยปัญหาทิ้งไว้อย่างนั้นหรือเปล่า หากมองย้อนไปกับที่โมอาน่าที่ดูเหมือนบอบบางและไร้ทางสู้ แต่จริงๆแล้วลึกๆภายในใจของโมอาน่าแข็งแรงมากๆ มีเหตุการณ์หลายครั้งต่อหลายครั้งที่โมอาน่าต้องยอมจำนน แต่เธอก็ไม่เคยคิดที่จะย่อท้อและไม่เคยยอมแพ้แม้แต่น้อย ปัญหาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เราก็เพียงแค่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยความมุ่งมั่นเท่านั้นเอง
หินสีเขียวเล็กๆ ที่เป็นหัวใจลึกลับแห่งการสร้างสรรค์ของเทพเจ้าเทพิติ ถูกขโมยโดยเมาอิมนุษย์ครึ่งเทพที่กำลังวางแผนจะมอบให้เป็นของขวัญมนุษย์ โมอาน่าต้องนำหัวใจของเทพิติไปคืน เพื่อกอบกู้เกาะของเธอและโลกใบนี้จากการคุกคามของเทคา ปีศาจลาวา ลุกลามเกาะและพรากชีวิตไปอย่างช้าๆ โดยหัวใจนั้นเปรียบเสมือนกับธรรมชาติและเปลวเพลิงของเทคา ก็ทำให้คนดูนึกถึงวิกฤตโลกร้อน แต่จริงๆแล้วเทคาก็คือเทพพิติที่ไร้หัวใจนั่นเอง นี่ก็ทำให้เรานึกถึงธรรมชาติที่ตอบโต้เราอย่างรุนแรงค่ะ ตะขอเกี่ยวปลาหรือเบ็ด ซึ่งเป็นอาวุธคู่กายของเมาอิ เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความปลอดภัย ตามคติความเชื่อของโพลีนีเซียม คือสิ่งที่เมาอิพยายามเอาคืนมาให้ได้ค่ะ
ความน่าสนใจ หนึ่ง โมอาน่าไม่ได้มีคุณสมบัติแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ทั่วไป แต่ยังมีความแข็งแกร่ง การเดินทางตามฝัน และออกจะมีความเป็นคนหัวขบถ การผจญภัยของโมอาน่าจะสร้างความเป็นผู้นำ และแสวงหาเส้นทางของชีวิต ซึ่งเธอยืนยันหนักแน่นว่าเธอไม่ใช่เจ้าหญิง แต่เป็นลูกสาวของหัวหน้าชนเผ่า สอง ฉากที่เกิดขึ้นกลางมหาสมุทร ที่โมอาน่าและมาอิต้องเผชิญกับโจรสลัดมะพร้าว ที่มีชื่อเรียกว่ากากาโมล่า เป็นงานออกแบบแอคชั่นในรูปแบบแอนิเมชันที่ดูสนุกและตื่นเต้นเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่ สาม บทเพลงของโมอาน่าที่มีความแปลกใหม่ ผสมกลิ่นอายของหมู่เกาะแปซิฟิก และมีจังหวะที่สนุกสนาน จนมีคนยกย่องว่านี่คือเพลงที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบหก รวมถึงบทเพลงต่างๆในเรื่องอย่าง How Far I've Go ยังช่วยเสริมองค์ประกอบของเรื่องได้ดีอีกด้วย สี่ ฉากต่างๆที่มีความสวยงามมาก ทั้งเกาะต้นมะพร้าว ท้องทะเล หาดทราย และเกลียวคลื่น ทุกอย่างทำให้เราได้เหมือนใกล้ชิดกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฉากทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งนี่คือภาพสะท้อนที่ทำให้โมอาน่าประสบความสำเร็จในงานภาพอย่างน่าประหลาดใจ รวมถึงการนำสัตว์ท้องทะเลอย่างกระเบนมาบอกเล่าเรื่องราวด้วย ซึ่งทำให้เราเห็นจิตวิญญาณแห่งท้องทะเล
หนังเรื่องนี้ชี้ชี้เห็นว่าแทนที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นชาวเกาะคนอื่นๆ เราต้องเป็นโมอาน่าที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อหยุดภัยที่เข้ามาและสานสันติกับธรรมชาติ และถ้าหากเราไม่สามารถเริ่มการเปลี่ยนแปลงได้เอง เราก็สามารถสนับสนุนกลุ่มคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนที่มีความสามารถและเวลาที่มีได้ โมอาน่ามีความพยายาม เป็นเจ้าหญิงตัวเล็กๆ แต่พลังของเธอแข็งแกร่ง รู้จักจัดการและแก้ปัญหาล่วงหน้าได้ดี และเป็นคนที่รู้จักความกตัญญูรู้คุณที่จะทำให้หมู่เกาะของตัวเองกลับมาดีขึ้นแถมได้ช่วยชีวิตของผู้คนในเกาะอีกด้วย